สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ซีรีส์PODCAT นะครับ ร้อยหลักคิดสู่อิสรภาพทางการเงินนะฮะเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะวันนี้หลักการที่ สิบเก้า นะครับ หลักการนี้ก็เป็นหลักการที่น่าสนใจนะฮะเราก็จัดเป็นเลข สิบเก้า เลยทีเดียวนะครับว่าหลักการนี้ก็คืออย่าเสียเวลาเถียงกับใครนะฮะคำว่ากับใครนี่คือกับทุกคนอะที่ไม่ใช่คุณนะครับอ่ะอย่าเสียเวลาเถียงกับใครนะครับอ่ะวันนี้ผมก็เลยเอาคำพูดนะครับที่ผมเคยพูดนะฮะอ่าเขียนเนาะเป็นคำคมนะครับในเฟซนะครับมานะฮะสำหรับตัวหลักการนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าการทะเลาะกันเนี่ยนะฮะมีคุณค่านะครับอ่าป่านนี้เนี่ยเขาก็น่าจะเอาใส่ตำราเรียนให้คุณฝึกนะฮะจนเก่งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าการทะเลาะกันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับมันไม่ใช่การทะเลาะกันเฉยๆเถียงเพื่อชนะเฉยๆไม่ใช่เรื่องดีนะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้ามันดีเนี่ยป่านนี้ก็ก็นะครับให้คุณเรียนอะเรียนเถียงให้เก่งเถียงให้ชนะงั้นเด้อนะครับอ่ามันจะมีสองอย่างให้แยกออกเนาะระหว่างการเถียงกันกับการพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็อ่าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนาะเพราะเถียงมันจะมีเรื่องของอารมณ์นะครับแต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตรรกะนะครับเรื่องของแนวคิดความคิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการโต้แย้งเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นถ้าสมมติการโต้แย้งเนี่ยเพื่อสร้างสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ควรทำเนี่ยนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมาเสียเวลากับการ เอ่อต่อล้อต่อเถียงนะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องที่ไม่ช่วยให้คุณรวยขึ้นได้เลยเนี่ยนะครับหรือไม่สามารถทำให้คุณไปประสบความสำเร็จได้เลยเนี่ย สิ่งที่เราต้องคิดเนาะ ก็ควรจะรีบหยุดมันถูกไหมฮะรีบยุติมันรีบยุติการโต้เถียงให้เร็วที่สุดครับเดินออกมาจากการเถียงนั้นทันทีนะครับเพราะอะไรครับคนมากมายเนี่ยเสียเวลาไปกับการทะเลาะกันกับเพื่อนเถียงกันกับแฟนซึ่งมองมองว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเยอะนะครับหรือไม่ก็รองรับอารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่นะครับบางคนนี่ก็เจอเรื่องแบบนี้แล้วก็ ไม่ได้เสียแค่เวลาเท่านั้นนะฮะยังเสียอารมณ์นะครับจนส่ง ผลให้นะครับไม่มีสมาธิในการทำงานหรือการหาเงินนะครับหรือการคิดไอเดียใหม่ๆกับตัวเองได้นะครับ เพราะผมว่าคุณน่าจะเคยเป็นแบบนี้ป่ะครับเคยเห็นไหมฮะเคยเห็นพ่อค้านะครับที่ทะเลาะกับเมียนะฮะหรือแม่ค้าทะเลาะกับสามีนะครับสุดท้ายของก็ไม่ได้ขายครับปิดร้านครึ่งวันประชดนะฮะเสียอะไรครับเสียทั้งความรู้สึกแล้วก็ไม่สามารถหาเงินได้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณจึงต้อง ไวต่อเรื่องพวกนี้นะครับเมื่อใครสักคนเริ่มจะชวนทะเลาะคุณต้องรีบจัดการมันให้จบให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ตรงประเด็นที่สุดแทนที่จะมาโมโหใส่กันนะครับตามแห่ขึ้นนะฮะเสียงตวาด นะฮะ ตามคู่กรณีคุณควรนิ่งนะครับแล้วก็จับประเด็นให้ได้ ว่าหาให้ได้ครับว่าอะไรคือปัญหาในการที่เออเขาใช้อารมณ์หรือเขาพยายามจะเถียงเราหรือพยายามจะโมโหเถียงกันครั้งนี้นะครับแล้วแก้มันให้ทันนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับการทะเลาะกันจริงๆเนี่ยผมมองว่า เอ่อ อืมการทะเลาะกันเนี่ยนะครับ แล้วเกิด จากการที่ฝ่าย ต่างฝ่ายแล้วเนาะต่างฝ่ายก็นำเรื่องของตัวเองมาว่าแทนที่จะแก้ปัญหาก็จะยกว่าตัวเองถูกนั้นผิดนะครับก็แทนที่จะมองกันแบบเออด้วยเหตุด้วยผลนะครับ มันก็เป็นยังไงฮะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับ แล้วก็สร้างปัญหาขึ้นมาใหม่นะฮะ ดังนั้นนะฮะคุณก็ต้องฝึกนะครับฝึกตัวเองนะครับไม่หลงไปกับคำที่ด่านะจงจับเฉพาะใจความแล้วจับเรื่องครับ เพื่อที่จะ ได้เอาเวลาไปทำมาหากินเอาพูดง่ายๆครับถ้าเถียงปั๊บก็มีสองอย่างครับเอ่อถ้าการเถียงครั้งนั้นไม่เกิดประโยชน์เราก็หยุดซะแล้วก็คุยครับขอคุยด้วยเหตุด้วยผลคือถ้าใส่อารมณ์กันทั้งสองฝ่ายเนาะคือถ้าเขาอารมณ์มาแล้วคุณอารมณ์ตอบเลยครับหนึ่งเลยคุณจะเสียอารมณ์คุณเสียทั้งเวลานะครับคุณก็ต้องจับประเด็นให้ได้ครับสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรเราทำได้ไหมอ่ะคุณฟังเหตุผลได้ไหมอ่ะทำให้ฟังเหตุผลก็อ่ะหยุดครับหรือไม่จะยอมก็แล้วแต่นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันสามารถทำให้คุณหยุดการทะเลาะครั้งนั้นนะครับมันทำให้คุณประหยัดเวลาว่างขึ้นนะครับเมื่อเย็นลงคุณอาจจะมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วปรับเข้ากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่หากเป็นการทะเลาะกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เช่นเมียรู้สึกน้อยใจนะครับที่คุณไม่มีเวลาให้เนาะถ้าเป็นผู้ชายหรือว่าสามีจะน้อยใจนะฮะที่คุณไม่มีเวลาให้หรือพ่อแม่อยากให้คุณกลับมาทานข้าวด้วย เรื่องนี้อาจจะต้องใช้เวลาเจรจานานหน่อยนะฮะเพราะอะไรครับ เพราะเขาเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวคุณ นะครับคุณก็ต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานนะฮะดังนั้นครับเราจึงควรแก้ไขปัญหาให้เกิดความสมานฉันท์นะครับ จะดีกว่าถูกไหม แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ต้องใช้หลักการเดียวกันคืออย่าใช้อารมณ์ แต่จงจับที่ปัญหาครับ ก่อนจะเสนอทางแก้ไข เห็นไหม บางครั้งบางทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ให้กลับแต่เราก็แบบเอออยากให้กลับโมโหน้อยนงน้อยใจคือ ต้องประนีประนอมเนาะถ้าเป็นคนในครอบครัวเพราะอะไรครับมันต้องอยู่กันไปด้วยกันนานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับผมเชื่อว่าถ้าครอบครัวไหนเนี่ยครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับไม่ค่อยมีปัญหามันก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายถูกไหมครับแต่ใจก็ตามครับเราก็ต้องจับประเด็นเนาะแล้วก็คุยให้เห็นให้ผลมากที่สุดนะครับเพราะอะไรครับเพราะการเถียงเนี่ยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ครับเราเวลาที่ใช้ในการที่มันนั่งเถียงกันเนี่ย คุณควรเอาไปสร้างธุรกิจ และก็หน้าที่การงานที่ยั่งยืนจะดีกว่านะครับ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ ให้กับผลิตภัณฑ์นะครับคิดช่องทางการทำเงินนะครับย่อมมีประโยชน์กว่าแน่นอนเนาะผมว่านะครับแต่น่าตกใจนะที่คนไทยนะประมาณไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมักจะลงมือนะฮะเถียงทันทีนะครับที่มีคนมาแหย่มนะครับหรือมีคนมาพูดใส่นะครับเราใส่เลยนะครับมันคือจริงไม่จริงอะไม่รู้แหละนะครับแต่ใส่ไว้ก่อนนะครับดังนั้นก็มักทำให้เป็นครับคนกลุ่มนี้ย่ำอยู่กับที่ครับไม่ก้าวหน้านะครับจนกว่าจะสลัดอารมณ์ตัวนั้นทิ้งไปได้นะครับ ก็สรุปเนาะนะครับ เพราะต่อไปนี้นะครับสิ่งที่บอกว่า หากมีใครมาเถียงคุณนะครับให้จับประเด็นให้เร็วที่สุด สรุปให้ไวที่สุดครับอย่าเสียเวลาให้มากเพราะมันไม่ทำเงินให้คุณนะครับสร้างอาชีพให้คุณก็ไม่ได้นะครับจงฉลาดที่จะรู้ทันอย่าให้อารมณ์เสียหลอกคุณได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งนี้นี่คือว่าหลายๆครั้งเองเนาะนะครับมันเกิดเรื่องราวอะไรเข้ามาเลยนะครับมีการจะเถียงกันเกิดขึ้นนะครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจงอย่าเถียงออกไปครับให้เราตั้งสติก่อนครับฟังเขาให้เยอะที่สุดนะสำหรับคนนี้คนนี้อาจจะฟุตอาจจะ นี่เรามาเราฟังเขาเยอะครับแล้วจับประเด็นให้ได้ว่าไอ้คำที่พูดมาเป็นร้อยคำผมเชื่อนะคำที่เขาเถียงคำที่เขาว่าเป็นร้อยคำอ่ะจริงๆถ้าคุณจับประเด็นคือเฮ้ยงอนหรือเปล่าเฮ้ยต้องการอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะถามตรงๆเลยว่าสรุปแล้วต้องการอะไรนะครับหรือว่าเอออยากให้ทำอะไรให้บอกไปเลยทำให้ สภาวะตัวนั้นนะครับ ผ่านไปให้เร็วที่สุด อย่าใช้อารมณ์ตึบกลับไปครับเพราะอะไรครับการพูดออกไปด้วยอารมณ์ด้วยน้ำเสียง ที่ไปกระแทกมันจะทำให้เกิดไปครับ สรุปกลับไปกลับมาซึ่งไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งครับแล้วถามหาความจริงว่าเออต้องการอะไรหรือถ้าไม่ถามก็สังเกตครับแล้วแก้ปัญหาตัวนั้นไปนะครับหรือปล่อยให้อารมณ์เย็นแล้วค่อยมาคุยกันนะสำหรับคนที่เป็นคนอยู่ใกล้เคียงคุณเนี่ยนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวก็ควรสมานฉันท์นะครับคุยกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับอย่าใช้อารมณ์ต่อกลับเพราะเราต้องอยู่เขาอีกนาน คนที่อยู่นอกครับใครมาแย้มมาเถียงอ่ะไม่คุยดีกว่านะครับหรือว่าผ่านผ่านไปดีกว่านะครับใครจะว่าอะไรเราก็ช่างครับเราไม่ได้เป็นต้องไม่ต้องเป็นไรนะครับแล้วคุยด้วยเหตุด้วยผลนะครับอธิบายด้วยเหตุด้วยผลนะอย่าชนะกันด้วยอารมณ์ครับจงชนะกันด้วยเหตุผลแต่ถ้าบางคนไม่ฟังเหตุผลคุณก็จงปล่อยเขาไปนะครับจากนั้นเอาเวลาที่เราจะใช้ในการเถียงครับมาคิดงานมาเขียนงานดีกว่าหรือสมมติคุณอาจจะคิดแบบเชิงบวกด้วยซ้ำว่าเอ๊ะ ถ้ามีคนเจอมาแบบนี้เราอาจจะเอามาทำเป็นอะไรครับเอามาทำเป็น สอนนะครับเออเจอคนแบบนี้เราควรตั้งรับยังไงคุณสามารถสอนคนอื่นได้ฮะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น อย่าใช้เวลาในชีวิตไปเถียงเพื่อชนะใครครับเพราะโดยส่วนใหญ่ไม่มีคำว่าชนะในการเถียงครับมีแต่คำว่าเสมอกับแพ้เพราะอะไรครับคุณแทบจะไม่ได้เลยเกินในการเถียงชนะนะครับแบบโมโหนะคือไม่ใช่แบบเหตุผลนะ ถ้าคุณเถียงชนะแบบโมโหแบบแค่ต้องการชนะเฉยๆเนี่ยนะครับ ได้มากกว่าเออมันมีโอกาสเสียมากกว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นหลักการนี้เป็นหลักการที่สำคัญนะครับอย่าเสียเวลาในการไปเถียงใครนะครับจงใช้เวลาที่จะไปเถียงใครครับมาคิดมาสร้างสรรค์มาคิดงานมาสร้างอิสรภาพตัวเองนะครับคุณถึงจะถือว่าเป็นคนที่ฉลาด ใช้ นะครับ ในชีวิตให้ดีขึ้นเนาะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเรานะครับแล้วก็ติดตามนะฮะและรู้สึกว่า หลักการนี้เป็นประโยชน์นะครับก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆไปดูต่อได้นะครับโอเควันนี้ฝากไว้วันนี้ครับสวัสดีครับ